2 1
ครับสวัสดีครับพี่ผมพี่อุปริยานะครับ สวัสดีลุงพลป้าแต๋นนะครับ วันนี้พี่อุปไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีอดีตนางเอกดังอัมพาภูสิทธิ์หรือพี่แอลของเรานะครับ วันนี้จะมาอวยพรขึ้นบ้านใหม่ของลุงพลป้าแต๋นด้วยนะครับเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งลุงพลแล้วก็ป้าแต๋นนะคะ แล้วก็ชาวกกอกนะคะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษของลุงพลกับป้าแต๋นก็ขอให้ เมื่อมีบ้านใหม่ที่สวยงามแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย และขอให้ ร่ำรวยมากๆค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันนะพวกเราด้วยขอใจช่วยลุงพลป้าแต๋นนะครับ ให้อยู่ในวงการบันเทิงตลอดไป เอ
ยอดค่ะ